สามความลับนะคะ ว่าวันนี้สามีดูแลเราดีแค่ไหน ห้ามให้เขาเป็นฝ่ายเลี้ยงเราเพียงแค่ฝ่ายเดียวค่ะ คุณรู้ไหมคะ สิ่งนี้แม้กระทั่งตัวสามีเอง เขาก็จะไม่มีวันบอกเราตรงๆค่ะ ว่าชีวิตของเราเราควรที่จะมีรายได้พึ่งพาตัวเราเอง อย่างน้อยหนึ่งทางค่ะ ซึ่งหนึ่งทางเนี่ยอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำเพราะมันจะทำให้ตัวเขาสามารถควบคุมชีวิตของเราได้ง่ายมาก และนี่คือห้าความลับที่เขาจะไม่มีทางบอกเราตรงๆค่ะว่าการที่เราเป็นฝ่ายให้เขาเลี้ยงเราเพียงฝ่ายเดียว จะทำให้ตัวเราสูญเสียเสรีภาพมากแค่ไหน ความลับข้อที่หนึ่งนะคะ การที่เรายอมให้เขาเลี้ยงดูเราเพียงฝ่ายเดียวเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ตัวเราเนี่ยหมดอำนาจในที่สุดค่ะ วันนี้นะคะ คุณลองสังเกตได้เลยค่ะ คนที่มีชื่อเสียงเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็น star หลายๆคนนะคะ มักจะสร้างธุรกิจและสร้างอาชีพของตัวเองให้มั่นคงก่อน ที่จะมีการตกลงปลงใจแต่งงานกับสามีค่ะเพราะในอดีตนะคะมีตัวอย่างให้เห็นมากมาย การที่เราแต่งงานกับสามีของเราโดยที่เราไม่มีรายได้ของตัวเราเอง ไม่มีธุรกิจไม่มีเส้นทางที่ทำให้ตัวเราเนี่ยพึ่งพาตัวเราเองได้อย่างน้อยๆหนึ่งทางเนี่ยมันทำให้ตัวเรากลายเป็นคนที่หมดอำนาจค่ะ หมดอำนาจในที่นี้หมายว่าหมดอำนาจทั้งกับตัวเราเองและกับทุกๆอย่างที่เราต้องการค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะกลายเป็นเด็กน้อยอีกครั้งที่ต้องไปขออนุญาตสามีค่ะ และถ้าเขาปฏิเสธคุณนะคะ คุณก็ต้องยอมศิโรราบในสิ่งที่เขาห้ามคุณ ซึ่งแท้จริงแล้วการที่เราเป็นภรรยาแต่งงานกับสามี เราควรที่จะมีสิ่งพึ่งพาในตัวเราเอง และควรจะมีสิ่งที่เราสามารถตัดสินใจในชีวิตของเราได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งอย่าง ไม่ใช่ว่าจะออกจากบ้านจะไปทำผมจะเปลี่ยนสีผมจะซื้อเสื้อผ้า ก็ต้องขออนุญาตเขาไปเสียหมดทุกอย่างเนี่ยแหละค่ะ มันทำให้ตัวคุณกลายเป็นคนที่หมดอำนาจและเข้าสู่สภาวะการซึมเศร้าแบบไม่รู้ตัวค่ะ อย่างที่สองค่ะ การที่เราปล่อยให้สามีเราเป็นฝ่ายเลี้ยงดู เราเพียงฝ่ายเดียวและรับผิดชอบทุกอย่างภายในบ้าน จะทำให้เกิดเหตุการณ์นอกใจนอกกายได้ง่ายมากๆ เพราะสิ่งนี้ค่ะ มันคือการไปสั่งสมองสามีทั้งตัวเราก็ไม่รู้ตัว ตัวสามีเองเขาก็ไม่รู้ตัวค่ะ มาอีกทีเนี่ยเขามองเราเนี่ยเป็นเหมือนเพียงเพื่อนร่วมชายคา ไม่ใช่มองแบบภรรยา ไม่ได้มองแบบคนรัก เพราะจากการที่เราเป็นฝ่ายพึ่งพาเขามากกว่า เขาเป็นฝ่ายให้เรามากกว่า ยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะหักห้ามใจความรู้สึกที่ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนไปสั่งสมองเขา ว่าเราเป็นเพียงคนที่มาพึ่งพาเยียวยาตัวเขา ตัวเราไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนคู่คิด และเกื้อกูลให้กับเขาได้ค่ะ มันเลยทำให้เขาไปหาที่พึ่งทางใจและที่พึ่งทางกายที่ไม่ใช่เรา ความลับข้อที่สามนะคะ จากการที่เราไม่มีรายได้ค่ะ แล้วก็เขาเป็นคนดูแลเราเนี่ย มันทำให้ตัวเราค่ะ เป็นเพียงแค่คนดูแลบ้าน ดูแลสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอก พื้นฐานทั่วๆไป ในสายตาของสามีค่ะสิ่งนี้มันทำให้บริบทความเป็นภรรยาที่แท้จริงอ่ะมันแทบจะไม่เหลือเพราะจากการที่เรามีรูทีนแบบเดิมๆซ้ำๆที่ไม่ได้มีการดูแลกายภาพและการพัฒนาตัวเองในด้านความคิดความสามารถหรือแม้กระทั่งการแต่งกายมันทำให้ตรงนี้เรากลายเป็นเพียงตำแหน่งของผู้ดูแลบ้านไม่ใช่ภรรยาแบบที่เราพูดหรือมีทะเบียนสมรสค่ะความลับข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือตัวเรากลายเป็นคนที่ขาดเสน่ห์เพราะจากการที่เราเป็นฝ่ายพึ่งพาสามีมากกว่าต้องเป็นฝ่ายรอรับคำสั่งจากสามีต้องเป็นฝ่ายคอยทำตามที่สามีสั่งการทุกอย่างสิ่งที่คุณค้านไม่ได้นะเพราะคุณต้องเป็นคนที่รอรับรายได้จากเขาฉะนั้นเขาจะทำอะไรคุณต้องเป็นฝ่ายรอคุณจะกลายเป็นคนที่สูญเสียพลังงานในตัวเองจนทำให้กลายเป็นคนที่ขาดเสน่ห์แม้กระทั่งรอยยิ้มที่จะให้กับตัวเราเองหรือกับลูกก็แทบจะไม่มีค่ะและข้อสุดท้ายนะคะที่เป็นความลับที่สามีจะไม่มีวันบอกคุณและสำหรับครูอ้อครูถือว่าข้อนี้เป็นโคตรที่สำคัญมากเพราะมันทำให้ตัวเราเนี่ยขาดจุดยืนที่แข็งแรงขาดสมดุลชีวิตและขาดนาฬิกาเข็มทิศในร่างกายตัวเราอะค่ะนั่นก็คือการที่ตัวเราหมดศรัทธาในตัวเองผู้หญิงเรานะคะถ้ากลายเป็นคนที่ไม่แม้แต่จะศรัทธาในตัวเองไม่เชื่อมั่นในตัวเอง self-esteem หายไปเนี่ยมันทำให้คุณไม่ว่าจะทำอะไรหรือเพียงแค่การอบรมเลี้ยงดูลูกหรือการสั่งสอนลูกเนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยเบาลงไปลูกเองอะค่ะก็จะรู้สึกว่าคุณแม่ไม่มีความหนักแน่นพอในการใช้ชีวิตเพราะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยและบางทีค่ะเราก็เผลอโดนสามีของเราติติงต่อว่าเราต่อหน้าลูกค่ะเพราะมันเกิดจากการที่เราไปวางบริบทตัวเราแบบไม่แข็งแรงไร้จุดยืนมันก็เลยทำให้ตัวเราเสียศรัทธาเสียความมั่นใจในตัวเราเองและไม่ว่าจะทำอะไรค่ะก็ทำให้ตัวเราไม่ประสบความสำเร็จในแบบที่เราตั้งใจไว้ซึ่งทั้งห้าบริบทนี้มันทำให้สุดท้ายตัวเราอ่ะกลายเป็นคนที่มีปัญหากับตัวเองแล้วก็มีปัญหากับชีวิตคู่ค่ะหันกลับมาอีกทีสามีเปลี่ยนไปสามีไปนอกใจหรือสามีไม่ให้คุณค่าในตัวเราค่ะเพราะต้นเหตุมันมาจากการที่ตัวเราไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองตั้งแต่แรกตั้งแต่ต้นและถ้าวันนี้นะคะคุณต้องการที่จะติด speed สร้างบริบทตัวเองใหม่วางรากฐานตัวเองให้แข็งแรงและกลายเป็นผู้หญิงเลอค่าที่สามีจะต้องเคารพเกรงใจและเชื่อฟังคุณครูอ้อขอแนะนำค่ะให้มาเรียนในคลาส private group coaching คลาสนี้จะไม่ได้สอนเพียงแค่ให้คุณสร้างรายได้ค่ะแต่ให้ตัวคุณเอาตัวเองเนี่ยค่ะมาสร้างเป็นธุรกิจรันแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและทำให้ตัวเองสามารถที่จะบริหาร support หลังบ้านได้ จัดการบริหารหลังบ้านได้แบบผู้หญิงเก่ง แบบที่ผู้หญิงประสบความสำเร็จทุกคนเขาใช้กันค่ะ นั่นก็คือวิธีการแบบ Lucky in Game Lucky in Love วางจุดยืนยังไงให้สามีเคารพ สนับสนุน support ทุกสิ่งอย่างที่เราต้องการจะไป สร้างธุรกิจยังไงแม้แต่ตัวเราอยู่ที่บ้าน มืออีกข้างเลี้ยงลูก มืออีกข้างอยู่กับบ้านเนี่ย เราจะสามารถ run ธุรกิจที่ต่อยอดจากเงินหลักพัน กลายเป็นเงินหลักล้าน โดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนใช้เพียงแค่ตัวเรา เราจะสร้างยังไง ซึ่งตรงนี้ครูอ้อจะไขถอดรหัสนะคะ ที่ครูอ้อปั้นตัวเองจากตอนที่เลี้ยงลูกอ่อนๆ จนมาเป็นครูอ้อหญิงเก่งสร้างได้ หน้าช่อง TikTok อย่างทุกวันนี้ค่ะ คุณสามารถทำแบบครูอ้อได้นะ อย่าคิดว่าทำไม่ได้ค่ะ ตัวเราเนี่ยสามารถเป็นได้มากกว่าที่ตัวเราคิดเสมอ ครูขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ